วันนี้อยากกินอะไรดีอ่ะตัวเอง
อืมอยากกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
โอเคงั้นเราไปหาที่นั่งกันก่อนแล้วกัน
กินร้านนั้นไหม
เออได้นะเพราะเขาก็อยากกินพอดี
โอเคเดี๋ยวเขาไปสั่งรอนะ
ได้ได้เดี๋ยวเขานั่งรอตรงนี้นะ
โอเค
มึง นั่นแฟนเก่ามึงปะ
ใช่ใช่
เฮ้ยแล้วเมนมากับใครวะ
จะเป็นใครไปได้ล่ะก็แฟนใหม่มีไง
เฮ้ยนี่แฟนใหม่เมย์เหรอ ดูดิทั้งดำทั้งคล้ำทั้งสิวเต็มหน้าอีก
ไม่น่าเชื่อเลยเนาะว่าคนหน้าตาดีแบบเมย์จะคว้าผู้หญิงแบบนั้นมาเป็นแฟนได้อะ
กูก็ว่าอย่างนั้นแหละ ทิ้งนางฟ้าแบบกูไปนึกว่าจะหาได้ดีกว่านั้นที่ไหนได้ไปคว้าผีที่ไหนก็ไม่รู้มาเป็นแฟน
อืม อุ๊ย
แรงนะ แต่ก็แปลกนะมึงปกติกูเห็นอะคนสวยๆหล่อๆเขาชอบมีแฟนหน้าตาขี้เหร่กันทุกคนเลย ทั้งๆที่ตัวเองก็หน้าตาดีพวกมึงว่าปะ
อืม เออก็จริงอย่างเช่นคู่มึงกับเมย์เหมือนกันเหมาะสมกันดีนะมึงก็สวยสวยกว่าไอ้นั่นอีก
ถามว่ากูเสียดายไหมกูก็เสียดายนะตอนนั้นพวกกูยังเด็กอ่ะก็เลยเลิกกันไปแต่ถ้าเป็นตอนนี้อ่ะกูไม่ปล่อยให้เมย์หลุดมือไปแน่
อืม
กูว่า มึงก็มีสิทธิ์อยู่นะถ้ามึงแย่งเขาคืนมาได้อะถ้าเทียบกับอีนั่น
หรอมึงว่างั้นเหรอ
อืม
อืม
เมย์
เอาบีม
ไม่ทักทายกันเลยนะ กลัวแฟนใหม่รู้เหรอว่าเราเคยคบกันอะ
ไม่อ่ะเราแค่ไม่อยากให้ฟ้าไม่สบายใจ
ไม่สบายใจ ไม่สบายใจเรื่องอะไรอ่ะก็แค่แฟนเก่าปะไม่ได้สำคัญขนาดนั้นนอกจากจะว่า เมย์จะยังคิดถึงบีมอยู่
อย่าพูดไปเรื่อยได้ปะ เราจะคิดถึงบีมไปทำไมอ่ะอีกอย่างอ่ะเราก็มีฟ้าไปตั้งนานแล้วแล้วเราก็รักฟ้ามากๆด้วย
แรงอ่ะ เฮ้อ หาแฟนใหม่ได้แค่นี้เหรอตั้งแต่ที่เลิกกันไปฉันก็คิดว่าแกจะหาได้ดีกว่านี้แต่ที่ไหนได้นึกว่าผีบ้าขำ
นี่เลิกพูดแบบนี้ได้ไหมต้องการอะไรกันแน่อะ
แล้วทำไมอ่ะก็ฉันพูดความจริงดูสภาพแฟนแกสิทั้งดำทั้งขี้เหร่นี่ก็ไม่รู้ว่าเมย์คิดอะไรอยู่ถึงไปคว้ามันมา บีมก็คิดว่าเมย์จะหาได้ดีกว่านี้
แล้วทำไมอ่ะ ก็เราอ่ะรักฟ้า ฟ้าอะมีอะไรหลายอย่างที่บีมไม่มี อีกอย่างนะถึงบีมจะสวยกว่าแต่บีมอ่ะไม่มีอะไรที่สู้ฟ้าได้เลยสักอย่าง
เมย์
ฟ้าเป็นอะไรอ่ะ ทำไมหน้าดูเครียดๆจัง มีอะไรบอกเราได้นะ
ฟ้าเขาถามอะไรหน่อยสิ คนที่เมย์ยืนคุยด้วยเมื่อตอนกลางวันอะแฟนเก่าเมย์ใช่ไหม
อืม ใช่ ฟ้าเห็นด้วยเหรอ
พอดีฟ้าเห็นเมย์ยืนคุยกับเขาอะแฟนเก่าเมย์นี่สวยเนอะไม่เหมือนเราเลย
ฟ้าอย่าคิดแบบนั้นสิ รู้ป่ะ เมย์อะรักฟ้าที่จิตใจ เมย์ไม่ได้มองฟ้าที่หน้าตาเลย แล้วรู้ไหม เมย์อะโคตรโชคดีเลยที่มีแฟนแบบฟ้า เมย์ไม่เคยอายเลยนะที่คนอื่นจะมองฟ้าเป็นยังไงอะเพราะเมย์อะก็รักฟ้าเหมือนเดิม แต่เผลอๆนะรักมากขึ้นทุกวันอีก
ฮู้บ่ตั้งแต่มื้อที่เจ้านั้นย่างเข้ามา